เธอขอไอ้นั่นสักตัวหน่อยดิ ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะ
โอเค ต้องรออิงเดินอ่ะตอนเนี้ย
ว้าว ค่า ค่าน้ำ ค่าน้ำไม่กี่บาทเนาะ
สี่สิบบาท
ค่าน้ำสี่สิบบาท
คือเราไหลอ่ะ แป๊บนึงนะ
ภาษีสองบาท <laughs> สองบาทหกสิบสตางค์
<laughs> ขอโทษนะวุ้นเส้น
ค่าน้ำถูกมาก
อ้าว
เดือนละ สี่สิบบาท
ออกไหม
ฮะ
ออกไหม
ถ้าเอาให้ออกก็ออกนะ แต่มันจะ มันจะมองไม่รู้เรื่องหรอก
ก็นั่นแหละถึงถึงแกะไม่ได้ไง
อันนั้นใบใหม่เหรอ
อะไร
อันนี้ค่าไฟ
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วค่าน้ำ
จะต้องไปอีกเหรอ
<laughs> มันติดกัน
ไว้ตาย โอ๊ยเหนื่อย
เราให้เขาเช็คได้ไหมอ่ะ
หึ
เราให้เขาเช็คได้ปะ
ก็สแกนมันอยู่ที่นั่นอ่ะ
หรอ
เอา เอา
Yes sir.
เอาใบเก่ามัน ไปให้มันลองสแกนดู มันจะเข้าให้ปะวะ
โอ๊ย อ่ะ เราก็ได้ เฮ้ยเองดันเราทำไม
ขอบคุณห้าล้านดวงใจนะ
แต่ไม่น่าได้หรอกเพราะว่าอันนี้มันถูกสแกน มันถูกสแกนจ่ายไปแล้วไง
เอามันสแกนได้ทีละอันเหรอ
คือมันมียอดของมันที่ที่จ่ายแล้วไง มันก็ต้องรอมันก็ต้อง มันก็ต้องเอา
สงสารเลยอิง
คิวอาร์ code อันใหม่ที่ยังไม่ถูกสแกน
มันเป็น รอบๆไปเหรอ
แบบเนี้ย มันจะไม่เหมือนกัน
แล้วว่าเนี่ยมันกดกระโดดได้นะ
อ๋อ นึกว่าใช้ด้วยกันได้เลย ขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ
ไม่ได้มันอยู่ตรงนี้อะ
อ้าว โอ้ย
อืม
เหนื่อย
ถ้าเราออกไปแช่น้ำแล้วมันจะลอกออกให้ไหมวะ
โอ๊ย ถ้าสรุปใครจะอยู่ข้างล่าง
มันก็เปื่อยไปหมดนะสิ
ไม่แช่น้อยมันพอจะดึงลอกออกอะแล้วก็มาผึ่งแห้ง
เนอะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ อ่าปฏิทินไม่มี ค่าน้ำมันจะมาวันที่เก้า
โอ๊ ย
อันไหนไว้
กูขำ
สาวน้อย
ไอ้วุ้นเดินไป
สาวน้อยร้อยช่าง
เออได้ได้ออกแล้วเข้าใหม่
ได้ได้ออกแล้วเข้าใหม่ขอบคุณหกล้านดวงใจนะคะ
ก้าวเข้ามา กูขำมาก
อือหือขำขำขำ
ค่าไฟร้อยแปดสิบ
เอ้ยเองเองมันมีคนเข้ามา
ใครเข้ามาเนาะใครเข้ามาเนาะ
วันที่สามเหรอ
ขอบคุณ ทุกกำลังใจเลยนะคะ
เรายังไม่ได้ทำ ถ้าสามถ้าสามเดือ้นนี้คือต้องย้อนเวลาไปเที่ยวนะ
โอ สามเก้าสามเก้า
ถอดโทรศัพท์มาได้หน่อย
อุ้ยทำไมก้าวเป็นงั้นอ่ะ
ขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ
ให้ไปด้วยเปล่า
เราอยู่สีอะไรอ่ะ
อืม
ให้ไปด้วยเปล่า
ไม่รู้หรอ
มันมันให้
อยากไปเดินตลาด <laughs> อยากไปเดินตลาด
ให้มันไปหาสีเหลือง
อยากไปเดินตลาดสักหน่อย
เราเหยียบสุดแล้วอย่าดันแล้วนะ
ขอบคุณห้าล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้ยายเทพเด้อพี่น้อง ปองปายสุผู้สุคนเนาะค่ะ
กระโดดไปเลยกระโดดกระโดดกระโดด อ้าว
วันนี้มาเข้าบ้านสักหน่อยเนาะ
เราสีเขียว